ถ้าคุณทักษิณถึงจุดคับขันจริงๆที่ด้วยความที่เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีคดีสำคัญสำคัญของคุณทักษิณทั้งหนึ่งหนึ่งสองด้วยแล้วก็เรื่องชั้นสิบสี่ด้วยหากจำเป็นต้องลี้ภัยกันอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ก็อาจ
กัมพูชาจะยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้อีกแค่ไหนกันเชียว
ผมคิดว่าถ้าจะรีบไปก็อาจจะไป
ต้องลงใต้เหรอ
ทางทะเล แบบสมัย พฤษภาธมิฬที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิม ต้องหนีไปทางเรือประมงอ่ะ
คือคือคุณเทพไทยมองว่าปิดประตู ช่องทางธรรมชาติเข้าพนมเปญแล้ว
ถ้าแบบนี้เนี่ยไปยากแล้ว
อืม
เพราะถ้าดูชั่งน้ำหนักเนี่ยวันนี้เนี่ย ทักษิณน่าจะสนิทสนมกับประธานอาเซียนมากกว่าเพราะเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ ทางมาเล
อันวาอิบราฮิมน่าจะทางนั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นหนทางที่จะไปทางนั้นเนี่ยง่ายกว่า
อืม
ทางทางคุณทักษิณก็จะเลือกไปทางนั้น
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่าคุณทักษิณ ยังไม่หนี
ค่ะ
ในความเห็นผมนะเพราะว่าในวันนี้คุณทักษิณก็คงจะคิดว่าการหนีไปเนี่ยที่ผ่านมาสิบเจ็ดปีเนี่ยมันก็ได้บทเรียนเยอะแยะ ถ้าไม่มีดีลลับไม่มีโอกาสเนี่ยเขาก็คงไม่ได้กลับมาแบบเท่ๆแบบนี้เขาก็คงรู้ว่า กลับโอกาสกลับมาเนี่ยไม่มีสองเนี่ยผมคิดว่าเขาเห็นว่าในวันนี้เนี่ย ลูกสาวเขาก็ยังกุมอำนาจรัฐอยู่ เมื่อกุมอำนาจรัฐอยู่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะบริหาร อำนาจรัฐได้
ค่ะ
สามถ้าเขาไม่อยู่เนี่ย ทั้งพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลก็ก็ไปไม่รอดนะสี่เขาก็รู้เนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยกระทรวงยุติธรรม แล้วก็กรมราชทัณฑ์ได้ออกระเบียบเรื่องคุมขังนอกเรือนจำแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะพลัดจะผลูเขาต้องโดนโชคร้ายว่าต้องโดนกลับไปเข้าคุกใหม่เขาก็สามารถประกาศที่คุมขังนอกเรือนจำได้
ก็อาจจะใส่กำไล อี เอ็ม อยู่บ้านจันทร์สองล่าก็ได้
อยู่บ้านก็อยู่บ้านนะเป็นที่ประกาศว่าบ้านจันทร์สองล่าหรือโรงแรมไหนของเขาหรือรีสอร์ทไหนของเขาเป็นสถานที่คุมขังเขาก็พักเออก็ทำได้แล้วก็การเมืองในวันนี้คือคือวันนี้เนี่ยเขาอยู่ในประเทศ นะครับเขาก็สามารถที่ยังดิวอะไรได้
ค่ะ
และผมก็เชื่อว่าระหว่างนี้เนี่ยคุณทักษิณเงียบอย่างนี้ไม่ใช่ว่านอนซมอยู่ที่บ้านนะ ดิวตลอดและผมก็เชื่อว่ามีการดิวทางการเมืองใหม่กับขั้วอนุรักษ์นิยมเพราะวันนี้เนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเขาก็มาอยู่ภายใต้ร่มเงาของขั้วอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
แล้วอนุรักษ์นิยมก็ ก็จำเป็นต้องใช้คุณทักษิณ นะ
แต่ตอนนี้อนุรักษ์นิยมก็มีคุณอนุทินเป็นตัวเลือกด้วยเช่นเดียวกัน
คือถ้าดูในวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ยรัฐพันลึกเนี่ยเขาขี่ม้าหลายตัว
อะไรนะคะอนุรักษ์นิยมรัฐพันลึก
บางคนก็เรียกเรียกรัฐพันลึก
รัฐพันลึก
รัฐพันลึกเนี่ยนะเขาขี่ม้าหลายตัว วันนี้เราจะเห็นปรากฏการณ์ก็คือว่า ในวันที่นายกอุ๊งอิ๊งพลาด เราก็เห็นว่ากระแสสังคม ก็กดดันไปยังพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถอนตัว
ค่ะ
เพื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่เราเห็นได้ชัดว่า รัฐพันลึกก็คงจะวิเคราะห์แล้วว่า ถ้าถอนตัว ก็ไม่มีใครที่จะมาแทนได้ ในวันนี้นะเห็นได้ก็คือว่าถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยคุณชัยเกษมก็ป่วย จึงมีภาพวันนี้แสดงความพร้อมว่าถ้าพลาดขึ้นมาคุณชัยเกษมยังแข็งแรงอยู่ยังตีกอล์ฟได้
ตีกอล์ฟได้อ่าอ่า
แต่ว่าการตีกอล์ฟกับการเป็นนายกคนละเรื่องกันใช่ไหมฮะสุขภาพมันคนละเรื่องอ่ะสองจะไปดูคนอื่นที่เป็นแคนดิเดตไปดูพรรครวมไทยสร้างชาติลุงตู่ก็ขึ้นหิ้งไปแล้วเป็นองคมนตรีคุณพีรพันธ์ถ้าจะมาเป็นก็ยากเพราะว่าพรรคก็แบ่งเป็นสองซีกคุมได้แค่สิบแปดเสียง
ค่ะ มีคดีด้วย
ใช่พอไปดูลุงป้อมก็ขาดคุณสมบัติแล้ว
ค่ะ
นะฮะไม่ถึงยี่สิบห้าคนนะครับอ่ะแล้วจะไปไปดูใครอีกอะ
คุณอนุทิน
ไปดูคุณอนุทินไปดูคุณอนุทินก็เพิ่งแผลก็ยังไม่แห้งนะฮะถูกเตะไปอยู่ฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณอนุทินมาเป็นเนี่ย มันต้องเอาเสียงจาก พรรคเพื่อไทยหนุนด้วยจะไปเอาเสียงจากพรรคประชาชนเขาก็ประกาศว่าสมัยสภานี้เขาไม่เป็นรัฐบาลกับใครเขาไม่ยุ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
ใช้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นต่อไป
อืม
นะครับไม่งั้นเนี่ย ถ้ารัฐพันลึกไม่มีส่วนเข้ามาตัดสินใจแบบนี้เนี่ยเราก็ ไม่เห็นภาพ คุณพีรพันธ์ กลับลำเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพีรพันธ์พูดเองว่า จะเอามติเนี่ยไม่ไม่ได้พูดเองเป็นกระแสข่าวว่า
ค่ะ
เป็นมติพรรคให้คุณพีรพันธ์เนี่ยไปคุยกับนายกยื่นเงื่อนไขให้นายกลาออก
ค่ะ
แล้วก็ จะสนับสนุน หานายกใหม่
ค่ะ
แต่ว่าพอหลังสุดเนี่ยที่โรงแรมโรสวูดเนี่ย คุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขนี้แล้วก็พยายามเลี่ยงที่จะพูดเงื่อนไขนี้อันนี้แสดงให้ชัดว่ารัฐพันลึกเนี่ยตอนนี้กำลัง
ค่ะ
กำลังคุมเกมกำลัง นั่นอยู่ประสานงานอยู่ซึ่งคุณทักษิณอยู่ในฐานะที่ต่อรองเพื่อจะเกิดดีลใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะรัฐพันลึกที่จัดองคาพยพใหม่แบบนี้อ่ะภายใต้สถานการณ์ที่พรรคร่วมไปต่อและมีการต่อรองแล้วก็ฟอร์มครบองค์อิงสองขึ้นมาใหม่นะคะในมุมคุณคุณเทพไทยมองว่า มีความแข็งแรงแค่ไหนที่จะไปต่อในในช่วงเวลาของรัฐบาลที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง
คือ ตอนนี้เนี่ยที่บอกว่ารัฐบาลเขามอง เขาขี่ม้าหลายตัวเนี่ยนะ หนึ่งเนี่ยเขามองเกมของรัฐบาลว่าใครจะไปต่อได้ สองเนี่ยในขณะเดียวกันเขาก็มองการเมืองภาคประชาชน นั่นก็คือการชุมนุม ที่อนุสาวรีย์ชัย
ค่ะ
ถ้าหากว่าม็อบมันจุดติด การเมืองภาคประชาชนมันเข้มแข็งมันกดดันแรง นะครับมันก็ รัฐบาลก็ตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง
เขาก็ไปใช้ไม้อีกตัว
ใช่ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งแล้วก็ม็อบการชุมนุมของของประชาชนเนี่ยมันก็ส่งผลไปถึงองค์กรอิสระ ที่รัฐพันลึกก็กำหนดได้ด้วยใช่ไหมฮะเเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกมการเมืองในวันนี้เนี่ยก็คือว่ามันแล้วแต่รัฐพันลึกหรือแล้วแต่ผู้กำกับที่เขาจะเล่นอย่างไรซึ่งคุณทักษิณรู้ คุณทักษิณเนี่ยรู้ดีและคุณนี้ก็เจรจา โดยตลอด
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยก็คือหมายความว่า จุดร่วมกันของ ของฝ่ายอนุรักษ์นิยมทั้งหมดเนี่ย เขาก็พยายามที่จะหลอก ผีส้ม คือพรรคประชาชน วันนี้เราจะเห็นว่าการเรียกร้อง นะครับการเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือให้รับผิดชอบทางการเมืองของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาเรียกร้องแค่ให้ลาออก
ค่ะ
เพราะเขารู้ว่าถ้าหากว่ายุบสภาเนี่ยเข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ย มันก็จะสู้พรรคประชาชนไม่ได้ แล้วสถานการณ์ถ้ายุบสภาเนี่ยมันก็เหมือนกับการเมืองเมื่อปีสามห้า ที่มีพรรคเทพพรรคมาร
ค่ะ
ถ้ายุบสภาตอนนี้มันก็เกิดภาพ ฝ่ายรักชาติกับฝ่ายขายชาติเพราะฉะนั้นเขาก็รู้เนี่ย
ขวากับซ้ายแบบชัดนะ
อ่าพอเรื่องนี้แล้วเขาก็ประเมินแล้วว่าถึงยังไงเนี่ยมันไม่มีตัวแทนได้เลยเพราะ พรรคเพื่อไทยที่ รัฐพันลึกพยายามขี่อยู่ด้วยเนี่ย มันไม่ถ้ายุบสภาตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ถึงร้อย
ค่ะ
ในขณะที่ พรรคภูมิใจไทยพยายามที่จะสร้างความเป็นตัวแทนอนุรักษ์นิยมขึ้นมาซึ่งภูมิใจไทยเขาก็ไม่ได้เป็นอนุรักษ์นิยมจ๋านะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแค่ประโยชน์นิยม
ค่ะ
คือหมายว่าว่าใครเป็นรัฐบาลเขาก็ร่วมเขาไม่เคยเป็นฝ่ายค้าน แต่ว่าวันนี้เขารู้เนี่ยว่าอนุรักษ์นิยมเนี่ย ตัวแทนพรรคเนี่ยมันหมดสภาพไปแล้วทั้งประชาธิปัตย์ทั้งพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเขาจึงจำเป็นสวมรอยขึ้นมาเป็นหัวขบวนของฝ่ายอนุรักษ์นิยมเพื่อจะเอาคะแนนจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง อนุรักษ์นิยมใหม่แบบคุณทักษิณ
ค่ะ
แล้วอนุรักษ์นิยมดั้งเดิมแบบนี้พอรวมคะแนนแล้วเนี่ย มันก็ยังสู้ ฝ่ายพรรคประชาชนไม่ได้ไงมันก็เลยลากเกมเพื่อจะไม่ให้มีการ
เลือกตั้ง
เลือกตั้งโดยยุบสภา ซึ่งอ้างว่า สภาไม่มีความผิด
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะยุบไปทำไมคือจริงๆตามหลัก หลักการประชาธิปไตยนะหรือว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ย คือเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยอันดับแรกนายกต้องรับผิดชอบโดยการ ลาออก
ค่ะ
สองเมื่อนายกออกมายืนยัน ว่านายกไม่ผิด นายกไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยประเทศก็ไม่เสียหายอะไรเลยเพราะฉะนั้นคุณก็ยุบสภาแล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชนให้ประชาชนก็ตัดสิน
ค่ะ
ว่าสิ่งที่คุณพูดว่าไม่ผิดเนี่ยผลการเลือกตั้งเนี่ยมันส่อมาว่าคุณผิดหรือไม่ผิด
ถ้าประชาชนเชื่อ
ใช่
ว่าเออนายกไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหายเนี่ยก็กลับมาวัดกันที่การเลือกตั้งเขาก็ยังเลือกเพื่อไทยเหมือนเดิม
เขาก็เลือกคุณอีกใช่เขาเลือกเพื่อไทยอีกไงเออมันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่อ้างบอกว่าโอ๊ยยุบสภาไม่ได้ไม่จริงยุบได้ไม่ได้เป็นไง
มันเป็นจังหวะเหมาะกับที่ฝ่ายแค้นไม่ใช่ฝ่ายค้านภูมิใจไทย เอ่อเสนอจะอภิปรายไม่ไว้วางใจพอดีในการเปิดสภาถูกไหมคะซึ่งบางคนตีความลึกไปกว่านั้นว่าการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันบีบให้นายกเนี่ยไม่สามารถเลือกช่องในการยุบสภาได้อยู่แล้วต้องอยู่ให้ให้ให้เสร็จสมัยไปก่อนเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ต้องการจะเดินเกมเพื่อไม่ให้ยุบสภาจากทางฝั่งของภูมิใจไทยเพื่อบีบให้นายกลาออกด้วยหรือเปล่า
อืมคือผมว่า จริงๆเนี่ยภูมิใจไทยเนี่ยเหมือนกับร้อนวิชานะ คือร้อนวิชาแล้วก็อาจจะมี ความโมโหความโกรธอยู่อยู่ด้วยเพราะว่าตัวเองออกมาถูกถีบออกมาแล้วสิ่งที่จะทำได้เนี่ยก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจ ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองเสียงก็ยังไม่ได้พอนะ
ค่ะ
โดยหลักแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องไปปรึกษากับพรรคอันดับหนึ่งก่อนคือพรรคประชาชน
ซึ่งพรรคประชาชนไม่เอาด้วย
เออเขาต้องปรึกษาก่อน แล้วพรรคประชาชนก็เช่นเดียวกันคือคุณก็ปฏิเสธแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณไม่มีพวกเลยคือโดยหลักการทำงานในฐานะที่มีประสบการณ์ทางการเมืองไงนะ
อืม อืม ค่ะ
ผมคิดว่า สถานะของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเสียงเมื่อเสียงไม่พออย่างนี้เนี่ย ก็ถ้าอยากจะอภิปรายก็ต้องนำเรื่องนี้ไปหารือกับพรรคประชาชน พรรคประชาชนก็เช่นเดียวกันก็ไม่ควรที่จะด่วนปฏิเสธหรือตั้งเงื่อนไขว่าที่คุณอ๋อที่คุณรีบอภิปรายเพราะต้องการจะใช้สิทธิ์การอภิปรายในปีนี้หมดก่อนเผื่อคุณอุ๊งอิ๊งลาออกแล้วคุณมาเป็นนายกและจะไม่ต้องถูกอภิปรายคือคือมองไกลมากไงเออมองมามันเลยก็ทำให้เหมือนกับว่า นักการเมืองรุ่นนี้เนี่ยมันมันไม่ใช่มืออาชีพในการ
อืมอืมอืม
ในการทำการเมือง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าพรรคพรรคประชาพรรคประชาชนเนี่ยเขาแสดงออกเนี่ยเขาก็แสดงออกแบบแบบซื่อๆตรงไปตรงมานะครับแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็อาจจะอาจจะผมก็คิดว่าแน่นอนที่สุดแหละเขาก็เห็นเป้าไงว่าตอนนี้เนี่ยกระแส เรื่องรักชาติเนี่ยมันแรงแล้วก็การที่นายกอุ๊งอิ๊งพลาดเนี่ยตรงนี้มันมันเป็นโอกาสที่ทำให้การอภิปรายแล้วเนี่ยมันเป็นประเด็นและมันเป็นแผลใหญ่สำหรับ
ค่ะ
นายก อุ๊งอิ๊ง